Damn, son, where'd you find this?
แม่งดีแม่งดี yeah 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 yeah
คือขนมตาไก่ย่าง
เปล่าเปล่าเปล่าถ้ามึงนั้นมากันใหม่รับรองว่ากูจะใส่มึงยับอ่ะอย่าคิดว่ามึงอะใหญ่กระสุนกูแม่งเอาใหม่ทุกนัดอ่ะกระทืบมึงเข้าตาจนเก็บศพพวกมึงแล้วเอาไปไว้วัดอ่ะเผาศพพวกมึงเสร็จแล้วขีดค่าชื่อคนพวกคนไร้คาดถ้าบอกว่ามึงคาดเอตัวกูแม่งมึงก็คงคาดเอสอ่ะเมียมึงมากระซิบข้างหูบอกพวกมึงเป็นคน fast sex อะทำตัวแอบไปแกงรถแรงนี่แสดงหรือว่าอินฟาสเอ็กอะรถพี่ก็แรงนะคะไม่ใช่แลมโบแต่ไปขี่ซาเล้งอะถ้ามึงจะว่าระดับเป็นแค่ไม้ประดับแต่กูพันกระแทกถ้ามึงจะปากสว่างแต่มึงด้วยสว่านกูมึงจะแย่พวกกูคนมีระดับถึงไม่ใช่กษัตริย์แต่กูเหนือกว่าแน่ชะตามึงกำลังจะขาดจะกูเอามีดาบไปฟันปากแม่งไอ้เหี้ย
เฮ้ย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 พอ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 ท่อนผมแล้ว ปล่อยผมไหลบ้างมามามา let's go อ๋อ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 ถ้าท้าผมก็จะเรื่องแล้วผมถนัด ไม่ต้องมาทำทรงแอคเพราะมึงก็ไม่ได้ตึงไอ้สัสบอกตรงๆว่าไม่ได้ตึงขอคนอื่นที่ไม่ใช่มึงทำทรงเป็นแรปเก่งและโฟแต่สุดท้ายมันก็ไม่ได้ดึงไม่ได้ดึง ไปต่อไปต่ออ๋อสาวสาวๆกูไม่มีทักอย่าชมกูเดี๋ยวกูแล้วไม่มีพักอะแรปยันตีหนึ่งตีสองไม่ต้องถามเพราะกูเป็นเด็กมีของอะพวกมึงนั้นไม่ต้องแอคก่อนจะรับพวกมึงต้องมีสมองอะก็เหมือนเป็นเวรเป็นกรรมที่มึงทำไว้แล้วกูก็ตามสนองอะอย่าทำทรงแอคให้มากเดี๋ยวกูเป็นผีก็ไปตามจองหองอะโถยเด็กยังไม่มีไฟอย่าปากดีอย่ามาพึ่งลองของอะกูตามว่ามึงนะเจ็บแสบ กูยัดเมียมึงจะเจ็บแตกสัตว์อย่าทำกวนส้นตีนไอ้เหี้ยคุยแม่เย็ เฮ้ยพี่จะบอกอะไรให้ อันนี้นิ้วกลางพี่ให้เลยทำทรงแอคจะจีบเขาเป็นได้แค่พี่น้องเป็นแฟนกับเขายังไม่ได้เลยสัตว์